สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องการควงซังกั้งนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ การควงวงกว้างนะครับ ที่ผมเคยทำให้ดูนะครับควงวงกว้าง คลิปนี้ก็คือการควงลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้ จะลดวงให้แคบลงนะครับ เราจะไม่ กว้างนี้ละนะครับสังเกตนะครับ ถ้าแบบเดิมในคลิปที่แล้วนี่จะสอดเข้าลึกมาก แต่ในคลิปนี้ เทคนิคเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเราจะไม่สอดแขนลึกแบบนี้ละนะครับ เราจะแค่ ใช้แค่ข้อมือนะครับ วงมันจะแคบขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น นะครับ เรามาดูทีขั้นตอนนะครับ เริ่มจากการจับนะครับ การควงลักษณะแบบนี้เวลาจับนะครับ ปกติเราจับ ให้เหลือไม้ใช่ไหมครับเหลือเหลือด้าม แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้เนี่ยในคลิปนี้ที่เราจะสอนเนี่ย การจับจะ ในที่ปลายนะครับ ในที่ปลายเป็นหลัก เพื่อเพิ่มระยะและให้เกิดแรงเหวี่ยงที่มันเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับโอเคนะครับผม จังหวะที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับฟาด พอเราเปิดนะครับเอามือมาเปิด ฟาดพลิก นะครับ เปิดไม้เหมือนเดิมนะครับฟาด สังเกตนะครับเราไม่สอดลึกแล้ว เราใช้แค่ข้อมือนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง พอมาปุ๊บ เลื่อนมาครับขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างนะครับแล้ว พลิกข้อเปิดไม้ ครับทีนี้ซ้ายอยู่บนละนะครับ พอซ้ายอยู่บนบิดตัวนิดนึงเปิด ขวาอยู่บน ซ้ายอยู่บน ขวาอยู่บน ซ้ายอยู่บนนะครับแต่ท้านะครับดูใหม่นะครับขวา พลิกซ้ายอยู่บน พลิกขวาอยู่บน เปิดมือ ซ้ายอยู่บน ขวาอยู่บนนะครับ <coughs> เปิดตัวด้านข้างนะครับ หนึ่งนะครับเลื่อนมือมา หนึ่ง เปิดมือครับ สอง หนึ่ง สอง เปิดมือหนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่มันเร็วขึ้นนะครับใหม่นะครับ หนึ่ง สองนะครับ สังเกตนะครับ วงจะแคบ กว่าเดิม นะครับ ครับ เราจับตรงปลายเพราะว่าเราต้องการระยะที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ลุกไล่ นะครับ แล้วเพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยง โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูเทคนิคอื่นโอเคครับ